flower Y Channel
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ flower Y นิยายวายกันอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าใครชอบนิยายวายก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าคุณพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลย กับนิยายวายเสียงเรื่อง เก๊กของโกย ตอน ใจพัง เก๊กฮวยพลาด ผมมองหน้าเฉาก๊วยอย่างอ่อนใจ เมื่อเห็นสภาพอิดโรยของพี่ชาย นี่มันจะทำงานให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยหรือไง แม้แต่แรงจะยกช้อนตักข้าวขาหมู ที่มันชอบนักชอบหนาเข้าปาก ก็ยังไม่ค่อยจะมี ก๊วย กูถามมึงจริง มึงบอกคนไข้ให้กินข้าวตรงเวลา พักผ่อนให้เยอะๆ นี่มึงเคยทำได้แบบนั้นไหม แม่ง กูมาหามึงแต่ละที นึกว่ามาเยี่ยมคนป่วย ผมว่าให้พี่ชายสุดที่รักออกมา พร้อมสบเข้าไปในตาที่ถุงใต้ตาดำคล้ำยิ่งกว่าหมีแพนด้าของมัน กูต้องแลกเวรวันหยุดกับหมอพัดไง เพื่อจะได้ไปงานแต่งไอ้กล้าวันมะรืน กล้า เพื่อนที่เคยประกวดดาวเดือนกับมึงอะนะ ใช่ แล้วพวกมันแม่ง บอกให้ไปทุกคนไงห้ามขาด กูก็เลยต้องอยู่เวรแทนพัดวันนี้ โชคดีนะ ที่กูมีน้องดี คอยส่งข้าวส่งน้ำให้กูเนี่ย ไอ้ก๊วยยัดข้าวขาหมูเข้าปาก พลางมองผมด้วยสายตาซาบซึ้ง จ่ายกูด้วย ค่าขนส่ง แล้วก็ยังมีค่าข้าวขาหมูนี่อีก ผมว่าออกมาก่อนที่ไอ้ก๊วยมันจะทำหน้าเศร้าลง เมื่อเสียงสมาร์ทโฟนที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อกลาวของมันดังขึ้น ครับ จะไปเดี๋ยวนี้ ครับ ครับ พอวางสายได้ มันก็ยัดข้าวขาหมูเข้าปากอีก3คำใหญ่ แล้วก็ซัดน้ำตามลงไปอีกครึ่งขวด กูไปแล้วนะมึง งานเข้าว่ะ พูดจบ มันก็เดินจากไป ทิ้งให้ผมอยู่กับข้าวขาหมูที่เหลืออยู่เกินครึ่ง ยังเหนื่อยใจ เรียนก็หนัก พักก็ไม่ตรงเวลา นี่เหรอวะ อาชีพหมอที่มันใฝ่ฝัน กว่ามันจะสอบผ่านเป็นหมอประจำบ้านได้ ผมว่านะ มันต้องขาดสารอาหารตายก่อนพอดี ถ้าขืนมันยังทำตัวแบบนี้ เธอครับ เสียงเรียกอันคุ้นเคยดังขึ้นเมื่อผมเดินออกมาจากตัวอาคารของโรงพยาบาลทำให้ผมรีบสาวเท้าเดินหนีทั้งที่ความจริงแล้วควรจะหยุดหันกลับไปมอง คุณเภสัชครับ เสียงฝีเท้าที่ดังถี่ยิบพร้อมกับเสียงตะโกนดังใกล้เข้ามาทำให้ผมไม่อาจหลุดพ้นจากคนที่วิ่งมาดักหน้าไว้ได้จึงต้องเงยหน้าขึ้นมองใบหน้ายาวนั่นด้วยความจำใจไม่สบายเหรอครับมาโรงพยาบาลลูกหมาพันบางแก้วยิ้มกว้างซ้ำดวงตาใสแป๋วนั้นยังมองมาที่ผมยังรอคำตอบเอาข้าวมาส่งแฟนน่ะผมยกยิ้มให้เด็กตรงหน้าพร้อมกับก้าวขาจะเดินหนีแต่ไอ้คนที่เพิ่งจะได้สติก็วิ่งมาดักหน้าผมไว้อีกไม่สบายก็บอกโกยสิครับเผื่อว่าไม่มีใครดูแลเดี๋ยวโกยจะลางานไปดูแล take care เองนะครับนี่เด็กน้อยพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงนะไม่ครับรู้แต่ภาษารักหัวจะปวดว่ะนั่นไงให้โกยช่วยพยุงไหมเผื่อเธอเดินไม่ไหวไม่พูดเปล่าแขนยาวๆรีบคว้าเข้ามาที่ไหล่ผมทันทีปล่อยฉันนะเธอจะทำอะไรเนี่ยก็โกยกลัวเธอเดินไม่ไหวดูสิหน้าแดงหมดแล้วหน้ายาวๆก้มเข้ามาใกล้จนผมต้องรีบผลักคนตัวใหญ่ออกห่างเลิกยุ่งกับฉันสักทีผมพูดออกมาหนักแน่นพร้อมทำหน้าจริงจังใส่ก่อนที่คนตรงหน้าจะล้ำเส้นไปมากกว่านี้เธอโกยขอโทษนะแต่โกยเป็นห่วงเธอจริงๆนะเลิกยุ่งกับฉันสักทีเพราะฉันไม่มีวันชอบเธอหวังว่าเราจะไม่เจอกันอีกทำไมเธอใจร้ายจังอะไม่ให้โอกาสโกยบ้างล่ะก็จริงนะที่โกยอาจจะรุกหนักเกินไปอาจจะทำให้เธอรำคาญแต่ทั้งหมดมันก็เพราะว่าโกยรู้สึกดีกับเธอนะเด็กหน้ายาวตีหน้าเศร้าขณะที่พูดออกมาแววตาใสซื่อนั่นมันทำให้ผมที่คิดจะต่อว่าแรงๆออกไปไม่อาจจะอาปากพ่นคำเหล่านั้นออกไปได้แต่ฉันก็ไม่ได้ชอบเธอไงผมพูดแล้วก็เดินผ่านเด็กนั่นไปแต่ทว่ามือของผมกลับถูกดึงไว้ โกยก็แค่ขอโอกาส ให้โกยได้พยายามเถอะนะ ถึงตอนนั้น เธอยังคิดว่าโกยไม่ใช่ โกยจะยอมจากเธอไปเอง นะ ขอแค่ ให้โกยได้พยายาม เพราะโกยชอบเธอจริงๆ เธอบอกว่าเธอชอบฉันเหรอ รู้จักฉันหรือไง รู้หรือไงว่าจริงๆแล้วฉันเป็นคนยังไง โกยถึงขอโอกาสเธอไง ให้เราได้รู้จักกันมากกว่านี้ แล้วเธอรู้ได้ยังไง ว่าเธอจะไม่ชอบโกย ทั้งที่ยังไม่รู้จักตัวตนของโกยเลยด้วยซ้ำ ผมสลัดแขนออกจากการกักกุมของเด็กช่าง พร้อมสบเข้าไปในตาคู่คม ก่อนจะพูดออกมาจริงจังอีกครั้ง เพราะฉันไม่เชื่อในความรักไง และสิ่งที่เธอทำอยู่ ฉันคิดว่ามันช่างโง่สิ้นดี แต่ทันใดนั้น ไหล่ทั้งสองข้างของผมก็ถูกจับไว้ด้วยมือของคนตัวสูง พร้อมกับหน้ายาวๆก้มลงมาใกล้ ไม่เชื่อในความรัก แต่ไหนบอกโกยว่ามีแฟนแล้ว โกหกใช่ไหมครับ คุณ ทำอย่างนี้ได้ไง คุณหมอแสนดีขนาดนั้น นี่คุณยังนอกใจเขาได้งั้นเหรอ เสียที ที่ผมยอมถอยออกมา แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้ว่าอะไร หนุ่มหน้าใสคู่กรณีที่ผมมาช่วยไอ้ก๊วยหลายวันก่อนก็เดินเข้ามา พร้อมกับต่อว่าผมจริงจัง ขอโทษนะครับ มารยาทมีไหม ไม่ใช่ผมหรอกนะครับ ที่ตอบกลับไป แต่เป็นเจ้าลูกหมาพันบางแก้วที่พูดออกมา พร้อมกำลังจิกกัดผู้ชายคนนั้นด้วยสายตา มารยาท ผมมีนะครับ ผมแค่ทนเห็นไม่ได้ ที่คุณหมอแสนดีของผม จะโดนพวกคุณสวมเขา สายตาของเด็กหนุ่มหน้าใสมองมาที่ผมอย่างเอาเรื่อง ให้ตายเถอะ นี่มันเรื่องอะไรกัน แต่คิดดูอีกที นี่มันอาจจะเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวก็เป็นได้ เอาละเก๊กฮวย ได้เวลาเปลี่ยนโหมดอาชีพแล้ว Action ผมไม่ได้นอกใจแฟน และผมก็ไม่ได้สวมเขา เราสองคนรักกันดี ขอร้องละครับ พวกคุณสองคน เลิกเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของพวกเราสักที ผมว่าออกมา พร้อมมองหน้าสองหนุ่มจริงจัง เพิ่งรู้ว่าการมาแสดงละครช่วยพี่ชายตัวดี มีประโยชน์ก็วันนี้นี่เอง เธอ ได้ยินชัดแล้วนี่ ต่อไป เธอก็เลิกยุ่งกับฉันสักที ไม่ปล่อยให้เด็กนั่นได้ว่าอะไรออกมา ผมก็พูดตัดบทขึ้น แต่พอเห็นสีหน้าเศร้าๆของหมาตัวโตนั่น ก็อดที่จะสงสารไม่ได้ แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อถ้าปล่อยเวลาให้ผ่านไปนาน หากความรู้สึกมันผูกพันไปมากกว่านี้ เด็กนั่นก็จะยิ่งเจ็บไปมาก เหมือนที่ผมเคยเจอมา ปล่อยให้มันเป็นไปแบบนี้ น่าจะดีที่สุดแล้ว ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากเปิดโอกาสให้ใคร ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากรับใครเข้ามา แต่สิ่งที่ผมเคยเจอมา มันทำให้ผมไม่เชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริง ถึงแม้ว่าจะทุ่มเทมากแค่ไหน ถึงแม้จะใช้เวลานานเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถรักษาความรู้สึกที่ฉาบฉวยนั้นไว้ได้ การอยู่คนเดียว และการใช้ชีวิตไม่ผูกติดกับใครแบบนี้ มันมีความสุขที่สุดแล้ว ผมขอโทษนะครับ ที่เข้ามาวุ่นวาย หลายวันที่ผ่านมา ก็นะ คนน่ารักอย่างคุณเภสัชจะไม่มีแฟนได้ยังไง ผมแม่ง มันบ้าไปเอง คุณเภสัชไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรหรอกนะครับ ทุกอย่างมันเป็นความผิดของผมเอง ผมรู้สึกเอง ผมก็ต้องรับผิดชอบมันเอง ผมยืนมองคนที่ก้มหน้าพูดออกมา ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย มันทำให้ภาพในวันวานที่ผมพยายามลืมเลือน ฉายซ้ำขึ้นมา จนผมรู้สึกเจ็บ ไม่ต่างจากวันนั้นในอดีต ทั้งที่มันก็ผ่านมานานมากแล้ว พี่เกคะ ทำไมใจร้ายกับโกยคนซื่อแบบนี้นะ เอาล่ะค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าตอนต่อไปน้องโกยเราจะทำยังไง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ